ยนตกรรมรุ่นใหม่ล่าสุดของเราชื่อรุ่นว่าอะไรขอดังๆอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยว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 รุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยนะคะ ชื่อรุ่นว่าอะไรพี่หันหน้าทางนี้นิดหนึ่ง
หันหน้าเข้าทีวีเลยครับอ๋อ
เราจะมีการถ่ายทอดผ่านช่องดาวเทียมนะคะพี่ขายนตกรรมล่าสุดรุ่นใหม่ของเราชื่อรุ่นว่ารุ่น
Revolution
ไม่ใช่พี่ เอาใหม่เดี๋ยวหนูกระซิบบอกอีกทีหนึ่ง โอเคนะ เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นๆนะคะรุ่นใหม่ล่าสุดที่ toyota กำลังจะเปิดตัวศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ที่เซ็นทรัลเฟสชื่อรุ่นว่ารุ่นอะไรคะ
Hilux Revolution
แถมนะพี่เอาใหม่ไม่ถูกเอาใหม่เอาใหม่ยนตกรรมรุ่นใหม่ล่าสุดของเราที่กำลังจะ
ยากเหลือเกินนะครับคำใหม่ครับสำหรับ toyota
รุ่นว่าอะไรคะ
Hilux Revo
โอเค
โอเค
ถูกต้องจดได้ เพราะฉะนั้นเรารับเสื้อไปเลยคุณพี่ถ่ายรูปนิดนึงนะคะ
อ่า
ขอบคุณค่ะพี่สมบัตินะคะพี่สมบัติวันนี้ซื้ออะไรมาฝากหนูไหม อ๋อถ้ามีขนมนี่จะดีมากเลยขอบคุณค่ะ ตอนนี้แจกเสื้อไปแล้วให้พี่สมบัตินะคะพี่สมบัติจะแจกแล้วใครสามารถตอบได้บ้างว่าเรากำลังจะเปิดตัวไหนค่ะใครตอบได้เดินมาเลยเซ็นทรัลเฟสติวัลแล้วก็เปิดตัวนะคะในวันที่เท่าไหร่คะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้แล้วพี่จะไปไหมคะ ไปแน่นอนนะคะคุณพี่รู้ไหมดาราที่มาภายในงานสักคนหนึ่งก็ได้สักคนหนึ่งที่พี่แบบว่าชอบที่พี่ชอบเนี่ยมีดาราศิลปินคนไหนบ้างที่มาภายในงานเนี่ยพี่ชอบคนหนึ่งให้หนูเลือกให้พี่เลือก
ถ่ายพริตตี้ดีกว่า
คนหนึ่งเป็นใครคะ
แกงส้มแล้วกัน
แกงส้มแกงส้มเดอะสตาร์ร้องเพลงอะไรคะพี่ อ่ะ ไม่ได้นะคะอย่าร้องเลยพี่บอกขอร้องนะคะเดี๋ยวแจกเสื้อเลยค่ะ ได้เสื้อ
ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดนัดนะครับ
นะคะของทางวงโซด้วย
ก็ตอนนี้กิจกรรมอยู่ที่ตลาดนัดยันยงนะครับอย่าลืมครับวันที่ 22 23 24 พฤษภาคมนี้นะครับ
เอาเป็นว่านะคะเดี๋ยวตอนนี้เราขอตัว
ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่นะครับก็อย่าลืมทุกคนก็เข้าไป
นะคะแจกโบรชัวร์ก่อน
เยี่ยมชมได้เลยครับมีกิจกรรมหลากหลายนะครับที่จะต้อง
แล้วเดี๋ยวจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับกิจกรรมดีๆค่ะสวัสดีค่ะ
การเล่นต่างๆครับก็อย่าลืมว่ามีคอนเสิร์ตด้วยนะครับ